คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานนะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อคลิปวิดีโอนี้นะครับให้ทางช่องบ่าวอีสานทิดแก่นได้นำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับอ่าเป็นคลิปเกี่ยวกับคนฝันแม่นนะครับ น้องยินะครับคนฝันแม่น อ่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ไปติดตามรับชมกันเลยครับผม
เมื่อกี้เห็นจุดธูปวันนี้วันพระเนาะ
ใช่ค่ะ จุดธูปสามสิบหกดอกขอโชคขอลาภ
อืมถ้าไม่ใช่วันพระก็
สิบหกดอกค่ะ
สิบหกดอกเนาะ
ค่ะ
ได้คาถาของอาจารย์จ๊ะเนาะ
ใช่ค่ะ
โชคดีมาเรื่อยเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาตามความฝันให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ให้ดูเหมือนเดิมนะคะ ค่ะเมื่อคืนฝันว่ายังไงบ้างเนาะค่ะ
ก็เมื่อคืนฝันว่าไปเหมือนไปสี่คนนะคะ ไปไปเหมือนไปถ่ายคลิปอะไรเงี้ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็นั่งรถไปสี่คนก็มีค่ะ อีกคนอีกคนนึงเป็นใช่ค่ะ
สี่คน ผู้หญิงสองผู้ชาย
ใช่ค่ะ ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
อืมเห็นพูดเปรยๆให้เอ็ดนี่ฟังแต่พูดไม่หมดก็เลยมาถามใหม่
ค่ะ ค่ะก็เหมือนเหมือนขับรถมาเหมือนเหมือนขึ้นเนินนะคะ เหมือนขึ้นเนินสี่ร้อยทางมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำมีอะไรไหลลงมาเต็มไปหมดพอฝนตกอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
พากันขับขึ้นไปบนเนินนั้นแหละค่ะ ก็ขับขึ้นไปปุ๊บพอทีนี้ เหมือนรถมันจะคว่ำลงอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบเนินอย่างนี้เนาะแล้วแล้วทีนี้หนูก็เอามือน่ะ
อืม
ไปจับไม้ไว้ เหมือนมือจับไม้ไว้ไม่ให้รถมันคว่ำน่ะนะ
อืม
ก็จับไว้ปุ๊บก็ทีนี้ก็เลยว่าอุ้ยรถไม่คว่ำแล้วไม่เป็นอะไรแล้วก็พากันลงเดิน
อืม
พอทีนี้ก็ลงเดินลงเดินไปปุ๊บก็พากันเดินหาตัวเลขอะค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะมีแยกมันจะเป็นสี่แยกเนาะ
อืม
เจอทางนี้ก็จะมีคนทางนี้ก็จะมีคนแล้วทีนี้ก็เหมือนประมาณว่าน้าแอดมินนะคะ ก็พูดว่าอุ้ยนี่น่าจะไปทางนี้นะทางนี้น่าจะโชคดีนี่หนูก็เลยบอกว่าทางนี้น่ะโชคไม่ดีหรอกมันทางนี้มันเขาน่าจะหลอกให้เราไป เพราะว่ามันเป็นทางไอ้พวกไม่ดีทางผีปอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าเราต้องเดินไปตรงก่อนเดินไปเรื่อยๆก่อน พอเดินไปเรื่อยๆก็ไปเห็นคนเก็บเก็บเขาเรียกอะไรนะผักภาษาเขมรน่ะ กระจอกนอกน่ะ
เก็บผัก
มันเขาเรียกผักอะไรไม่รู้นะ
กระเจียวดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวใช่ไหมนั่นแหละเขาก็เก็บดอกกระเจียวอยู่คนแก่คนนึงแล้วก็มีหลายคนที่เก็บ แล้วคนแก่คนนึงเขาก็เรียกหนูหนูหนูมานี่ก่อนป้าจะฝากตังไปทำบุญร้อยหนึ่งแกก็พูดอย่างนี้หนูก็เดินไปเอา
อืม อืม
ทีนี้แกก็บอกว่าเดี๋ยวป้าจะฝากตังไปทำบุญนะร้อยหนึ่งแล้วไอ้แบงค์ห้าร้อยเนี่ยน่ะ มันไม่ใช่เงินนะมันเป็นแบงค์กาโม่เขาก็พูดงี้
อืม
แล้วทีนี้เขาก็เอาเอาเอาแบงค์ร้อยนี่แหละไป ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาไปทำบุญให้หน่อยแล้วก็ป้ามีมีมีตัวเลขให้นะบอกว่าป้ามีตัวเลขจะให้นะเขาก็พูดอย่างนี้
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า เขาก็เดินไปหยิบกระเป๋ากระเป๋าสะพายเขาเป็นกระเป๋าสะพายโบราณที่ตัดถุงปุ๋ยอ่ะ
อืม
เอามาทำเป็นกระเป๋าสะพายนะคะ
อืม
เขาก็เอาตัวเลขออกมาแล้วเขาก็บอกว่านี่นะตัวเลขนี้ไปซื้อเอาหนึ่งสี่เจ็ด
อืมบอกหนึ่งสี่เจ็ด
ใช่ค่ะแล้วทีนี้หนึ่งสี่เจ็ดคือ ไอ้คำว่ากระจังเนิกภาษาเขมรน่ะถ้าเป็นภาษาไทยมันเป็นดอกกระเจียวเนาะถ้าเป็นกระจังเนิกก็จะเป็นเต่าเนาะ
อืม ใช่
เป็นเต่าเนิกนะเต่า
อืมอืม
ทีนี้ก็เมื่อเช้าได้ไปดูกับที่เต่า
อืม
ก็เห็นเจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
ก็เลยว่าอุ้ย หรือว่าความฝันนั้นเขาจะให้เลขจริงๆ
เนาะ
ค่ะ
จากที่ไม่รู้มาก่อนว่าจะได้ไปถ่ายเต่าใช่ไหม
แบบ ใช่ค่ะหนูไม่รู้ว่าก่อนว่าจะไปถ่ายเต่าแล้วก็จะไปเห็นเต่า
อ๋อ อืม
แล้วพอหนูไปมองเต่า ก็เห็นเจ็ดสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งว่าเอ้ยทำไมมันเหมือนเลขในฝันที่คุณป้าคนนั้นบอกเลย
อืม
คือคือหนูเคยฝันตอนนั้นที่ว่ามีคนมาบอกอย่างนี้แหละ
อืม
เขามาบอกหนูหนูซื้อหวยด้วยนะเจ็ดศูนย์บน ก็ออกเจ็ดศูนย์บนจริงๆพูดแล้วขนลุกมาก
อืม
<laughs> คือตอนนั้นหนูก็บอกเพื่อนบอกทุกคนว่าอุ้ยซื้อหวยเลยนะเจ็ดศูนย์มีคนมาบอกแต่ก็ไม่มีใครแบบ ซื้อนะไม่มีใครเชื่อหนูก็เลยซื้อดูก็ออกตรงๆเลยเจ็ดศูนย์งวดนั้น
อืม
ออกตรงๆเลยพองวดนี้มาอีกเขาก็มาบอกแบบนี้อีกหนูก็เลยว่า
อืม
ก็ลองลองเสี่ยงโชคดูเพราะว่า
เนาะจากความฝันเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หนูชอบฝันคืนวันโกน
อืม
คือหนูจะชอบฝันแต่วันโกนถ้าวันอื่นหรือวันพระอะไรเงี้ยจะไม่ฝัน
อืม
ฝันแค่วันโกน
อืม
แล้วคืออีกอย่างคือหนูฝันวันโกนนู่นที่ผ่านมาฝันว่าได้รถมอไซค์ใหม่
อืม
ก็เหมือนว่าจะมีโชค
อืม
เพราะว่าได้ได้ของใหม่ได้รถใหม่
ใช่
ปกติที่ฝันถูกหวยเล็กๆน้อยๆน่ะที่หนูถูกก็คือถูกไม่เยอะ
อืม
ก็จะเป็นการได้ ผลไม้ได้อะไรจิ้งหรีดได้อะไรเงี้ยน่ะ
อืม
จะได้เป็นผลไม้อย่างอื่นแต่งวดนี้ฝันว่าได้รถรถใหม่
ได้รถอืมฝันว่าได้รถใหม่เนาะ
รถมอเตอร์ไซค์ใหม่ใช่ค่ะ
ในงวดนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยถามเพื่อนพอดีว่าเพื่อนอะเพื่อนคนนั้นอะเอามอเตอร์ไซค์มาให้ ว่าเออได้รถใหม่ก็เลยถามเพื่อนว่าเพื่อนทะเบียนรถอะไรเหรอเพื่อนก็บอกสองหนึ่งสี่
อืม
ก็หนึ่งสี่อีกก็เลยว่าอุ้ยทำไมงวดนี้ฝันได้แต่หนึ่งสี่
ฝันต่องวดใช่ไหมว่าได้รถอ่ะ
ใช่ ใช่ฝันต่องวด
อืมต่องวดเนาะ
คือ
วันโกนเหมือนกัน
ใช่ค่ะวันโกนเหมือนกัน
ค่ะแต่อันนี้คือวันโกนเมื่อคืนเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นโกนเมื่อที่ผ่านอาทิตย์ที่ผ่านมา
จ้าจ้านั่นแหละ
ก็คือฝันแค่สองคืนแค่นั้นแล้วน้องก็ไม่ฝันอีกเลย
อืม แล้ว อ่า ใกล้วันหวยจะออกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันโกน
ชอบชอบชอบฝันแบบนี้แหละใกล้วันหวยจะออกจะฝันได้
ค่ะ ก่อนนู้นก็ฝันได้รถอะเนาะอันนี้ก็ฝันได้มีคนเอาตัวเลขมาให้
ใช่ ใช่
อืม
แล้วตัวเลขมันก็เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดเหมือนกันแต่เพียงแต่อันนั้นเป็นสองสองหนึ่งสี่
อืม
ทะเบียนรถคันที่ได้มานะคะสองหนึ่งสี่แล้วเมื่อเช้าที่ว่าไปดูกับเต่าก็เห็นสองสองสี่หนึ่งกับเจ็ดสี่หนึ่ง
อืม อืมแล้วรถที่เรา อ่าขับขึ้นไปหาตัวเลขอ่าที่ว่าทางไม่ดีเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นเป็นรถ
ทะเบียนรถอะไรเนาะ
ทะเบียนรถเป็นอะไรนะสามหกศูนย์หกหรือเปล่าทะเบียนรถครูน่ะ
อ๋อทะเบียนรถทีมงาน
รถทีมงานที่ขับไปน่ะจำไม่ได้ว่าทะเบียนอะไรแต่จำได้แต่ศูนย์หก
อืม รถ สามเก้าศูนย์หก
อ๋อสามเก้าศูนย์หก
อ๋อจำได้อยู่จ้ะ
ค่ะ
ทะเบียนรถทีมงาน
ใช่ขับไป <laughs> แต่ว่าไปจอดไว้แล้วก็เดินไปเอา
อืมขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้เพราะว่า
มันจะล้มมันจะคว่ำ
มันจะคว่ำมันจะหงายคว่ำหงายลงมาน่ะก็เลยเอามือจับไม้
อืม อืม
ไว้แล้วก็พากันลงเดินไปเพราะทางมันขี้ดีมาก
อืม อันนี้
สี่
ตัวเลขที่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเขียนให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะชัดๆเลย
หนึ่งสี่เจ็ด ค่ะแล้วก็ที่ชอบสุดๆก็เก้าหนึ่งสี่ อันนี้อันนี้เก้าหนึ่งสี่คือชอบส่วนตัว
อืมชอบส่วนตัวเนาะเผอิญมาเข้ากันด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ แล้วสองตัวก็ชอบเก้าสี่ เก้าสี่หนึ่งสี่ ก่อนเลยนะเก้าห้า แค่นี้หรือเปล่าที่ชอบอ่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ดูที่ตัวเองเขียนไว้เจ็ดได้ฮะ เองยังชอบ
อืมสี่เจ็ดเออตัวเลขที่ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูชัดๆ ชัดๆเลยนะคะ ตัวเลขก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกหาง สามตัวสองหาง สองตัวสี่หางนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขที่ชอบเนาะ
ค่ะโอ้ยลืมสามตัวอีกตัวหนึ่งมีห้า
ลืมสามตัวอีกนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
ไอ
ห้าสี่หนึ่ง อืม
ไอตัวนี้ขออุบไว้เดี๋ยวออกก่อนจะมาบอก <laughs> ว่าใครบอก
เอออันนี้อุบไว้ก่อนเนาะ
ค่ะอันนี้อุบไว้ก่อนว่าใครบอก <laughs> แต่อันนี้ที่ฝันได้ อันนี้คือที่ชอบตอนตอนที่ว่าประตูรถตกใส่
อืมเออใช่เนาะตอนที่เราไปทำงานนะเนาะ
ใช่ค่ะที่ไปทำงานแล้วขับรถอยู่ดีๆประตูรถก็มาตกใส่อยู่ข้างหน้า
ใช่ ตามหาอาจารย์ไม่เจอเนาะไม่เจอไม่รู้จักบ้านอาจารย์ที่อยู่ก็ไม่รู้จักบ้านก็ไม่รู้จักนะคะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ค่ะ คือไม่รู้จักอะไรเลย
รู้จักแต่ชื่อ อาจารย์เนาะ
ค่ะ
วันนั้นอะ พอไปถามเขาก็ไม่รู้จักแต่มีอยู่คนหนึ่งที่รู้จักเนาะ
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือคนที่ขับรถคันนี้
ใช่คนที่ขับรถทะเบียนรถเก้าหนึ่งสี่ประตูตกใส่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยแบบ
หล่น ก็เลยเราได้ถามรู้เรื่องเลยกับอ่า
ค่ะ
อ่าเจ้าของรถคันนี้นะคะเก้าหนึ่งสี่ตัวเลขมันเข้ากันเนาะหนึ่งสี่อ่ะ
เจ้าของรถคันนี้ ค่ะ ก็เลยชอบตัวนี้ ตัวนี้ที่ฝันได้
อืม จ้ะ
ตัวนี้ก็ขออุบไว้ก่อน <laughs> ว่าใครบอก
อืมแต่ตัวเลขมันเข้ากันหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็มีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็ตัดเอา อันนี้จะเป็นเจ็ดสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่เจ็ดก็ได้ค่ะ
จ้ะก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะผิดถูกก็อย่าว่ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ความฝันบางครั้งก็อาจจะไม่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
หรือบางครั้งก็อาจจะคุณน้องก็อาจจะมีโชคไปคนเดียวเนาะ
ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า ถ้าสมมติว่าอันนี้ไม่เข้าก็จะมีแบบเหมือนคนยัดเยียดมาให้ซื้อค่ะ
ใช่บางครั้งก็เราไม่ชอบหรือเราชอบเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีคนให้ซื้อเป็นตัวอื่นก็ได้อะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเหมือนเพราะว่าทุกทุกครั้งที่เคยเป็นอะเนาะ
ค่ะ
ไม่ชอบตัวเลขไม่ชอบแต่เราดันไปซื้ออะมันถูกอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีดวงดวงเราอาจจะไม่สมพงษ์กัน พอเราบอกไปมันก็ไม่ออก
ใช่ ใช่
บางคนก็ได้ แต่บางคนก็ไปเลือกตัดเอาอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าคนไหนที่ดวงสมพงษ์อะค่ะ
ใช่มันไม่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
ก็พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมให้เป็นแนวทางนะคะ
ค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ